โอเคครับ <coughs> ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เรายังอยู่กันที่งาน FarmExpo สองพันยี่สิบสี่ นะฮะนี่ต้องบอกเลยว่าที่ไบเทคบางนานะฮะตอนนี้ก็คือเราจัดกันตั้งแต่วันที่สาม สี่ แล้วก็ห้าแล้วก็หกนะต้องบอกเลยว่า เป็นการรวบรวมนวัตกรรมเกษตรแล้วก็รวบรวมคนเกษตรเนี่ยมาไว้ที่นี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหของจริงไม่ธรรมดาแล้วคือคนเยอะมากและอยากจะบอกว่าอะไรรู้ไหมก็คือ คนที่รักการเกษตรคนที่ชื่นชอบการเกษตรหรือว่าคนที่ทำเกษตรอยู่แล้วต้องไม่พลาดเลยสำหรับงานนี้แล้วก็ยังเหลือเวลานะฮะใครดูไลฟ์อยู่ก็สามารถตามมาได้เลยนะฮะตอนนี้ยังมีเวลานะสำหรับ FarmExpo สองพันยี่สิบสี่ เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยววันนี้จะเอาใจคนที่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรอยากจะปลูกผักนี่อยากเป็นเกษตรกรมือใหม่นะหรือว่าอยากจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอยากจะไปซื้อของเกี่ยวกับเกษตรนี่มีบูธหนึ่งน่าสนใจมากเอางี้ตามมาเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลาไปตามมาเลยฮะอยู่ข้างในนี่เองผมแอบไปดูมาแล้วแหละเมื่อวานบอกเลยว่าสีสันสดใสมากนี่ตามมาเลยฮะ นี่ขนาดว่าเป็นวันสุดท้ายนะคือคนเยอะมากๆนะฮะนี่อย่างที่บอกว่าภายในงานเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรมเกษตรเยอะแยะมากมายนะฮะที่อยู่ภายในงานนะครับก็ใครที่ชื่นชอบก็สามารถแวะมาเที่ยวกันได้นะฮะยังมีเวลาตอนนี้บ่ายสองครึ่งก็ขับรถมาแป๊บเดียวไบเทคบางนานะฮะ ตามเลยฮะมา นี่ฮะ ก็คือยิ่งวันสุดท้ายนะคนยิ่งเยอะนะบอกเลย
นี่ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นี่ครับ
ตามมาตามมา
มันจะมีจังงอย
แอบเห็นอยู่ร้านหนึ่งเพราะอย่างที่บอกว่า ถ้าเราอยากจะปลูกผัก อยากจะทำเกษตรเรียกได้ว่าเป็นมือใหม่ มีร้านหนึ่งแนะนำตามมานี่เลยเร็วๆเลยดีกว่า ตามมา นี่นวัตกรรมเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นโดรน มาแล้ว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  เป็นไง นี่ร้านนี้ฮะ ดูฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อน แค่หน้าร้านก็สีสันสดใสแล้วเป็นไงฮะทุกคน
ก้อยดูพี่เขาหน่อยเดี๋ยวจะออกรายการ
นี่ถ้าใครอยากจะ ทำเกษตรเรียกได้ว่ามือใหม่อยากปลูกอยากหาของเกี่ยวกับ
เกษตรสัญจรครับ เกษตรสัญจร
อุปกรณ์การเกษตรอะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวพามาเลยร้านนี้เลยไปเดี๋ยวมาดูดีกว่านี่ เอางี้ แค่เห็นหน้าร้านคุณดู เป็นไงสีสันสดใสเฉพาะรองเท้านี่สวยงามมากเดี๋ยวไปหาคนคุยดีกว่าไม่รู้คุยกับใครได้บ้าง เอ๊ะคุยกับใครได้บ้างนะ คุยกับใครได้บ้างไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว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 รอสักนิดนึงเดี๋ยวรอสักนิดนึง นะคุยกับคนอ๋อโอเค เนี่ยยืนรออยู่แล้วไม่ได้นัดกันไว้ใช่ไหมสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นข้างบนเลยดีกว่าพี่
สวัสดีครับคุณเอฟครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้โห Good morning ครับพี่
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าแต่อันนี้บ่ายแล้ว
ตามป้ายเลย เอาบายแล้วแต่ยัง Good morning อยู่นะฮะ
ครับผม
ครับพี่ชื่ออะไรแนะนำนิดนึงฮะ
ผมชื่อดิ้งครับ
พี่ดิ้ง
ครับผม
ทำไมต้อง Good morning ครับพี่เอางี้ก่อน
เพราะว่า
ครับผม
เป็นเช้าวันใหม่ที่สดใสใกล้บ้านคุณ
ครับ อ่านี่ก็
แค่ปลายนิ้วก็สั่งของได้แล้ว
ครับผมก็คือเป็นคอนเซปต์เลยนี่
ใช่ครับ
Good morning
ครับ
โอ้โห แล้วก็คือแอบเห็นแค่เฉพาะหน้าร้านคือสีสันสดใสมากที่ Good Morning คือเป็นบูธเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับพี่
ครับ เอ่อวันนี้เรามาออกบูธเกี่ยวกับเครื่องมือเกษตรทั้งหมด
ครับผม
นะครับ มีทั้งเมล็ดพันธุ์
ครับ
เคมีเกษตรนะครับ
ครับผม
แล้วก็อุปกรณ์ gadget ที่เกี่ยวกับเอ่อเกษตรทั้งหมด
ครับผม
นะครับ
ครับ แต่แอบเห็นเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้บอกเพื่อนๆไป ก็คือทำไมต้องแบบเฮ้ยเห็นมีแบบสีทรงสีสันนี่คือพระเอกเลย
นี่พระเอกเรา พระเอกเป็นวันนี้เลย
อันนี้คือ
รองเท้าบูท
ครับผม
สีนะครับ
ครับผมทำไมถึงมีแนวคิดแบบว่าให้ให้มันเป็นสีสันอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่ดิ้ง
คือคือเราต้องการให้ผู้ใช้หรือเกษตรกรหรือคนที่รักจะปลูกเนี่ย
ครับ
เข้าใกล้เกษตรมากขึ้น เราก็เลยเอาสีสันที่มันเป็นรองเท้าบูทเนี่ย
ครับผม ครับ
มาให้ทุกคนได้ลองใส่
อ่า
นะครับ แล้วก็เบามากคุณเอ็กซ์คุณเอ็กซ์เลยเคยใส่ไหม
ครับผม ยังไม่เคยเลยฮะ เดี๋ยวอาจจะขอลองเลยได้ไหมฮะ
คุณ คุณเอ็กซ์ต้องลองเลย
ครับผม
เอาเอาคุณอย่างคุณเอ็กซ์นี่ต้องสีชมพู
อ่ะโอ้สีชมพูเลยเหรอพี่ดิ้ง
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหไม่ธรรมดาสีชมพู
อ่าเดี๋ยวเอาสีชมพูมาให้พี่เขาดูหน่อย
จะ ครับผม อันนี้ผมบอกเลยนะว่า
นี่น้องเขาเตรียมมาให้แล้ว
เหมาะกับแบบว่ามือใหม่วัยรุ่นอะไรเงี้ยที่ชอบทำเกษตรบางคนแบบอ่าคิดว่าการทำเกษตรต้องแต่งตัวแบบว่าเอ้ยเฉยๆธรรมดาไม่ไม่แล้ว
วันนี้ คนเกษตรเราต้องเท่
ครับผม
เราต้องจับ
ครับผม
นะครับเรา
ต้องเท่สีชมพูเลยเท่เลย
ต้องเท่ เอาชมพูเลย
เอ้าขอลองหน่อยแล้วกันฮะ
ครับผม
ขออนุญาตนะฮะนี่ ลองตรงนี้เลยนี่เฮ้ยแต่แค่แค่ยกขึ้นมานี่ก็คือน้ำหนักเบาเลยนะพี่ดิ้งเบามากเบามาก
เบาไหมเบาไหมครับ ตัวนี้ข้อดีของมันนะครับพี่เอส
ครับพี่
ใส่ได้ทั้งวัน
ใส่ได้ทั้งวัน
แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมีสารเอ่อที่ป้องกันแบคทีเรียด้วย
ครับผม
ใส่นานๆแล้วเท้าไม่เหม็นครับ
อ่าก็คือบางคนแบบว่าใส่รองเท้าบูทแล้วก็แบบถอดมานี่ก็คือ กลิ่นหายเลย
โอ้โห
กระจายเลย
กระจายเลย
โอ้โห อันนี้ก็คือเป็นตัวที่แบบว่าไม่มีกลิ่นเลยใช่ไหมพี่
ตัวนี้จะเป็นยางพาราผสมเอ่อ
ครับผม
อี วี เอ จะคือโฟมครับยางพาราผสมโฟม
ครับพี่นี่เป็นไง
นะครับเป็นไงบ้างครับคุณเอ็กซ์
เท่ไหมพี่
โคตรเท่
ต้องเท่สิครับของพี่นี่เอาเท่จริง
เดี๋ยววันนี้เราเดินแคทวอล์กทั้งงานเลยนะ
ครับผม นี่คือแบบว่ามีหลากสีสันเยอะแยะมากมายเลยก็คือ ผมว่าอย่างที่บอกนะเหมาะกับเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าคือได้หมดเลย
ใช่ครับ
ครับผมนี่แล้วคือน้ำหนักเบามากเลยนะเนี่ย เนี่ยดูดิให้ดูเลย ให้ดูนะนี่ไงนี่ เป็นไงโอ้โหก็คือมีหลากหลายไซส์มากเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับมีตั้งแต่ไซส์เก้าจนถึงเบอร์สิบเอ็ดครึ่ง
ครับผม
นะครับแล้วก็มีสีให้เลือกทั้งหมดเจ็ดสี
โอ้โหฉ่ำเลย
ครับเลยครับ
ก็คือไปทุ่งนานี่คือหรือว่าไปทำเกษตรนี่คือเห็นรองเท้ามาก่อนเลย
คือ คือเห็นกิโลนึงนี่เห็นแล้วว่าเดินมาใส่สีชมพูนี่
คือนี่ของ Good Morning แน่นอน
ครับ
โอ้โห นี่นอกจากรองเท้านี่ก็คือแบบว่าอ่ะอย่างที่บอกนะว่าคือมันมีความเบานะใช้ได้นานไหมพี่ทนไหม
ใช้ได้นานมากครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นนวัตกรรมที่เอายางพารามาผสมกับ
ครับผม ครับ
โพลีโฟม
ครับพี่
นะครับ
นี่
แล้วก็อย่างที่ผมบอกก็คือมีสารยับยั้งแบคทีเรียด้วย
อืม ครับพี่
เพราะฉะนั้นพี่จะใส่เดินทั้งวันได้เลย
อ่าก็คือก็คือสบายนะพี่คือมันเบามากนะพี่พี่ดิ้งคือเนี่ย
นะครับ รู้สึกสบายไหม
คือรู้สึกว่ามันเบาจริงๆนะ
วันนี้เอ่อเฉพาะงานสามวันสี่วันเนี่ยเราขายไปเป็นพันคู่แล้ว
ครับพี่ โอ้โห
เยอะมากจะเห็นว่าเดินขวักไขว่เดินถือรองเท้าบูทกันเป็นแถวเลย
ฮะ ไม่มีใครเดินเดี๋ยววันนี้ผมใส่เดินเองทั้งงานถ้าถ้าเห็นรองเท้าคู่นี้นี่คือผมนะ
ครับ
โอเค โอเคนี่ก็เป็นรองเท้านะฮะที่ มีจำหน่ายอยู่ที่
Good morning ครับผม
Good Morning ใช่ไหมฮะที่ FarmExpo นะเอางี้ยังมีเวลาอยู่ตอนนี้ประมาณบ่ายบ่ายสองครึ่งนะเขาปิดประมาณปิดกี่โมงฮะบ่ายสองสองทุ่ม
วันนี้ปิดสองทุ่มครับ
สองทุ่มยังมีเวลาอยู่นะฮะใครมีโอกาสแวะไปแวะมานะฮะอย่าลืมแวะมาที่นี่เลย Good Morning นะครับผมก็มาดูรองเท้าแล้วก็มาดูผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ
ครับผมอ้าวตอนนี้คือรองเท้านอกจากรองเท้าแล้วยังมีอะไรอีกฮะ Good Morning คืออะไรครับพี่
Good Morning คือ
ครับพี่
ร้านขายช้อปปิ้ง
ครับผม
มีทั้งออฟไลน์และออนไลน์
อ๋อก็คือถ้าสมมติหมดงานนี้ปุ๊บผมสามารถช็อปออนไลน์ได้เลย
ถูกครับแค่กดปลายนิ้วครับสองวันไม่เกินหนึ่งถึงสองวันพี่เอ็กซ์จะได้ของจากเราเลย
ครับผม ก็คือเร็วมากเลยนะพี่
ครับผม
ไม่ต้องรอเป็นแบบว่าหลายเดือนเป็นเป็นอาทิตย์นะบางทีรอของนะถ้าสั่งแบบโอ้โห
ได้ไม่ต้องรอครับ
ครับผมและภายในนั้นมีอะไรยังไงบ้างครับพี่
เออของเราเนี่ย เราเน้นสี่สี่อย่าง
ครับผม
นะครับอย่างแรกคือมากกว่า
มากกว่า
มากกว่าคืออะไร
ครับผม
มากกว่าคือเรามีสินค้าเกษตรกว่า สองหมื่น เอส เค ยู
โอ้โห
อยู่ในแอปเรา
สองหมื่น
ครับ
ครับพี่
มีทั้งเมล็ดพันธุ์
ครับ
เคมีเกษตรปุ๋ยอาหารเสริม
ครับผม ครับ
เอ่อสินค้าอุปกรณ์การเกษตร
ครับผม
โซลาร์เซลล์ที่เกี่ยวกับเกษตร
ครับผม
กว่า สองหมื่น เอส เค ยู อยู่ในแอปเรา
เรียกได้ว่าคือผมเนี่ยอยากเริ่มต้นทำเกษตรเนี่ยก็คือเข้ามาแอปนี้คือจบเลย
นี่คือมากกว่า
ครับผม
ครับ
และมีอีกไหมฮะ
มีครับ
อะไรครับพี่
เอ่อ เยอะกว่า
เยอะกว่าคืออะไรครับพี่ดิ้ง
เยอะกว่าคือเยอะความรู้ที่ให้ไปเยอะกว่าชาวบ้านเขา
อ่า
สมมติว่าพี่เอ็กซ์
ครับพี่
หนอนกินกินเอ่อปลูกปลูกทุเรียนอยู่
ครับผม
หนอนเข้าทุเรียน
ครับผม
พี่เอ็กซ์แชทมาที่แอดมินเรา
ครับผม
นะครับสิ่งที่เยอะกว่าแอปอื่นก็คือเรามีแอดมินคอยตอบว่า ทุเรียนเนี่ยเวลาหนอนเข้าเนี่ยใช้ยาอะไรใช้อัตราส่วนเท่าไหร่
โอ้โห นี่ก็คือเหมือนครูคนหนึ่งเลยนะเหมือนอาจารย์คนเดี๋ยวขึ้นมาคุยข้างบนดีกว่า
ใช่
เหมือนเหมือนอาจารย์คนหนึ่งเลยนะที่แบบคอยให้ความรู้แบบบางทีแบบ
อ่า
บางทีเราทำอยู่นะแล้วแบบไปเจอแล้วเราบางทีสงสัยนะพี่ไม่รู้จะถามใคร
ใช่ครับ
ก็คือพิมพ์ถามได้เลย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วมีอะไรอีกไหมครับพี่
อย่างที่สามคือ
ครับผม
เร็วกว่า
เร็วกว่านี่คือยังไงครับพี่ดิ้ง
ทำไมถึงเร็วกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าสินค้าเกษตรที่กว่า สองหมื่น เอส เค ยู เนี่ย
ครับ
อยู่ที่ร้านเราอยู่แล้ว
ครับผม
เราสามารถส่งจากไทย
อ่า
ให้กับผู้บริโภคเลยเราไม่ได้ชิปมาจากจีน
ครับผม โอ
หรือชิปมาจากที่อื่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เร็วกว่าสั่งปุ๊บบ่ายส่ง
้ ครับผม
สั่งเช้าบ่ายส่ง
ครับ ก็คือไม่เกินสองวันอย่างที่พี่ดิ้งบอกถึงแน่นอน
ใช่ครับ เราส่งเคอรี่ส่งแฟลชเพราะเรามีโลจิสติกอยู่ที่เราเองด้วยนะฮะอันนี้คือเร็วกว่าแน่นอน
ครับ ครับผม อ่า ครับผม ครับผมแล้วอีกอันอันที่สี่ครับพี่
อันที่สี่เอ๊ะเราอะไรนะเดี๋ยวผม
อ่าโอ้โหนึกก่อนนึกก่อน
เดี๋ยวโหเดี๋ยวกำลังแป๊บนึงนะฮะ
มีเยอะคือของก็มีเยอะคือของก็มีเยอะนี่ครับ
อ๋อมันมีเยอะมันมีเยอะมีเยอะมีเยอะนะครับ
โอ้โห เยอะแยะมากมายบอกเลยนะว่าสำหรับมือใหม่ใครที่แบบว่าอยากจะช้อปปิ้งนะอ่าพี่
สิ่งสุดท้ายคือ
ครับผม
ดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่ายังไง
ครับผม
เนื่องจากว่าเราเป็นผู้ส่งเองแล้วก็จัดจำหน่ายเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องคัดของที่ดี
ครับ ครับ อ่า
มีคุณภาพเพราะฉะนั้น มันจะไม่เหมือนกับว่าส่งของไม่ดีหรือว่าส่งของไม่ตรงปก
โอเค ครับพี่
แล้วจะคืนกับใคร
ครับพี่
คืนยังไงโอ้วุ่นวายหมด
ครับ ผมไม่งั้นเสียชื่อนะพี่ดิงนะ
นะเพราะว่าเรามีทั้งออฟไลน์และออนไลน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะส่งให้ก็คือสิ่งที่ดีที่สุด
ครับผม ครับผม
ให้กับเกษตรกรหรือให้กับคนที่รักที่จะปลูก
อ่าก็อย่างที่บอกนะว่าสี่ข้อที่พี่ดิ้งบอกไปแล้วนะก็คือแต่ผมชอบจริงๆนะชอบตรงที่ว่าแบบอยากจะรู้อะไรคือเวลาเรามีปัญหาอะไรเงี้ยแชทถามเลยมีคนตอบเลย
ใช่ครับ มีคนตอบครับเรามีแอดมินตอบยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โห ครับผมเอางี้อยากเห็นตัวแอปโชว์หน่อยได้ไหม
ได้เลยได้เลยคุณเอ็กซ์
โชว์หน่อยได้ไหมฮะมานี่ให้ทีมงานโหลดมาแล้วนี่
อ่าคุณเอ็กซ์โหลดแล้วใช่ไหมครับอ่า
ก็คือแม้แต่โรงเรือนก็มี อ้าวนี่
ใช่ครับ
ครับพี่เดี๋ยว back back ให้ดูตัวตัวตัวหน้าแอปก่อนนะ นี่เป็นแอปนี้ใช่ไหมฮะ Good Morning
ใช่ครับ ครับ Good morning
นี่ นี่ ก็เป็นแอป Good Morning พอเรากดเข้าไปปั๊บ นี่ ก็จะมี โอ้โหนี่เต็มไปหมดเลยพี่ดิ้ง
ครับ
เครื่องตัดหญ้าน้ำมันโอ้โหสายพงสายพานเคเบิลโซล่าเซลล์แม้แต่ปุ๋ยแม้แต่เมล็ดพันธุ์
ใช่ ใช่ครับ ที่บอกคุณเอ็กซ์ว่ามี สองหมื่น กว่า เอส เค ยู
โอ้โห
คือเราเกี่ยวกับเกษตรโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้านึกถึงอยากจะปลูกหรือนึกถึงเกษตรเนี่ยให้นึกถึงแอปเรา
ครับพี่ ครับ โอ้โหผมชอบจริงนะคือคือไม่ไม่ได้แบบว่าเอางี้พูดจากใจจริงนะไม่ได้อวยนะพี่คือคือผมว่ามันเหมาะกับคนที่อยากอยากจะเริ่มปลูกหรือแบบว่าคนทำเกษตรอยู่แล้วอ่ะคือไม่ต้องไปหาไกลอ่ะ
ใช่ครับ target เรามีสองกลุ่ม
ครับพี่
หนึ่งเกษตรกร
ครับ
สองก็คือ กลุ่มคนเมืองที่รักจะปลูก
ใช่เพราะว่าต้องบอกเลยว่าตอนนี้เทรนด์การทำเกษตรเรียกว่าการปลูกผักเองอ่ะคือตอนนี้คือเทรนด์กำลังมาแล้วก็คนในเมืองเนี่ยสนใจปลูกผักกันเยอะ
อ่า ครับ ใช่เพราะว่า
ผมว่าเหมาะเหมาะ
คนในเมืองกลับมารักสุขภาพกันมากขึ้นนะครับปลูกเองทานเองได้
ครับผม ใช่ครับแล้วก็คืออย่างที่บอกว่าคุณไม่ต้องกลัวเลยเวลาคุณมีปัญหาอะไรคุณพิมพ์เข้าไปถามในนี้เลยแอดมินเขารอตอบ อยู่แล้วทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรก็คือแอดมินรอตอบหมดเลย
ใช่ครับ
เนี่ยไม่ธรรมดานะฮะ
หรือถ้าสมมติว่าอยากไปเจอเราจริงๆเรามีออฟไลน์อยู่ที่ลพบุรีด้วย
ครับ อ่าลพบุรีอยู่ตรงไหนครับพี่ขายขายพี่พี่นิ้งขายเลย
อยู่ที่อำเภอโคกสำโรงนะครับ
ครับผม
ร้านชื่อ Good Morning เหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
ครับ
เรามีแอดมินแล้วก็มีสินค้าให้ดูในนั้นด้วย
ครับผม
นะครับ
อ่า
มามาเจอเราได้นะครับ
ครับผมหรือว่าใครไม่สะดวกอาจจะอยู่ไกลหน่อยเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งมีแน่นอน
แค่ปลายนิ้วครับ
แค่ปลายนิ้วสำหรับแอป Good Morning นี่สวัสดีตอนเช้านะต้องบอกเลยว่าอย่างที่บอกนะว่ามีผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าเกี่ยวกับเรื่องราวของเกษตรเยอะแยะมากมายเลยอยู่ในนั้นเหมาะสำหรับคนเมืองหรือเหมาะแต่กับเกษตรกรที่แบบว่าทำอยู่แล้วก็คือจริงๆเหมาะกับทุกคนแหละผมว่านะพี่ใครก็ซื้อได้
ใช่ครับเพราะว่า ทุกคนมีความอยากจะปลูกในตัวอยู่แล้ว
ครับผมอ่าแต่จะปลูกยังไงให้รอดปลูกยังไงให้อ่าเขาเรียกอะไรให้มีคุณภาพ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ต้องเราเลย Good Morning ฮะวันนี้โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยก็ตอนนี้ก็อยู่ในบูธของ
ครับ
FarmExpo ตอนนี้
เดี๋ยวพี่เอ็กซ์เข้าไปชมข้างใน
ครับพี่เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนิดนึงดีกว่าอยากจะให้เห็นไปตามเลยฮะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์พาเข้าไปชมข้างในเนาะ จะได้รู้ว่ามีกลุ่มอะไรบ้างนะครับ
ครับผมไปเลยครับพี่เดี๋ยวให้พี่ตามเลยครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไล่ตรงนี้เลยไหม
อ่าได้ครับได้ครับ
มาตามเลยมาพี่พี่ดิ้งเดี๋ยวพี่ดิ้งไปด้วยกันเลยฮะนี่ให้พี่ดิ้งแนะนำไปด้วยกันเลย
อ่า อ่าขอไปด้วยกันนะโอเค อันนี้เป็นกลุ่มเอ่อกลุ่มเกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับปุ๋ยแล้วก็เคมีเกษตรนะครับจะกำจัดหนอนหรือกำจัดไรกำจัดเพลี้ย
ครับผม อ่าโอเค
อันนี้ปรึกษาเราได้นะครับเรามีกลุ่มนี้ด้วย
อันนี้เฉพาะกลุ่มแรกนะ
อ่า
อ่าอันนี้กลุ่มอาหารเสริมอ่ามาต่อเลยเสริมเสร็จปั๊บ
กลุ่มรักษาโรคพืช
ก็มีรักษาโรคครับผม
นะครับแล้วก็เป็นศัตรูพืช
อ่าตรงนู้น
แล้วก็วัชพืชต่อกันนะครับ
ครับผม นี่ก็เป็นเป็นกลุ่มที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพวกอ่าให้ธาตุอาหารเสริมหรือว่าการป้องกันพืชอะไรต่างๆที่เวลามีปัญหาใช่ไหมพี่นิ้งนี่แล้วด้านหลังก็คือ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ด้านด้านหลังเป็นผักซองครับ
คือชุดใหญ่เลย
อันนี้เป็นเราที่บอกว่ามากกว่าคุณเอ๊ะ
ครับพี่
ปกติร้านทั่วๆไปจะมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชนิด
ครับผม
ของเรามีประมาณเกือบสองร้อยพืชให้เลือก ให้เลือกซื้อ นะครับมันเยอะกว่าไงฮะที่บอกว่าเยอะกว่าคือเยอะกว่าอย่างนี้
เขา คือเขามาดูดิคือแบบว่านี่ตั้งแต่นี้นี่ คุณอาเขากำลังเลือกซื้ออยู่เลยโอ้โหเต็มไปหมดเลย นี่ โอ้โห ก็คืออยากจะปลูกอะไรนี่คือครบจบที่เดียวเลย
ใช่มีทั้งผักพื้นเมือง
ครับผม
ผักพื้นเมืองอีสานผักพื้นเมืองเหนือพื้นเมืองใต้เรามีหมดเลย
อ่าฮะ ครับ โอ้โห
นะครับผักแปลกๆบางทีเรายังไม่รู้ว่าคือคืออะไร
ชอบ ครับพี่ชอบชอบตรงพื้นเมืองเนี่ยบางทีแบบหากินยากเลยนะพี่เราปลูกเองมาเลย
นะครับ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
แล้วก็เป็นอันนี้ต่อเลยฮะ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเอ่อกลุ่มเอ่อเขาเรียกว่ากลุ่มอุปกรณ์เกษตรนะครับจะเป็นพวกเครื่องปั๊มไดโว
ครับพี่ อ่า
นะฮะอันนี้ก็มีมีให้เลือกมากนะครับ
ครับผม โอ้โห นี่เป็นไง
อันนี้อันนี้ย่อมานะครับคุณเอ็กซ์
นี่ย่อย่อย่อเพราะอย่างที่บอกว่ามีกว่า
ย่อมา
สองหมื่น ชนิด
ใช่สองสองหมื่นกว่า
สินค้า
เอส เค ยูนะครับ
อาร์ เอสเคยู นะครับผมนี่ก็เป็นอุปกรณ์ระบบน้ำต่างๆ
อันนี้ก็จะเป็นโหลดน้ำนะครับอ่ามีให้ครบนะครับ
ครับผมอ่า นี่ จบที่เดียวเลยอ้าวตามเข้ามาอีกด้านในมาอีกมาอีกมาอีก
ตามเข้ามานะครับ อ่าอันนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าผมเรียกว่า gadget
อ่ะฮะ
gadget สวนนะครับ
สาย gadget ต้องมีนี่
อ่าสาย gadget ต้องมี
ครับผม
อ่าไม่มีไม่ได้นะครับสาย gadget นี้
ไม่ได้ครับต้องมีต้องมี
คืออย่างนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ใช้แบตเตอรี่แล้ว
อ่าโอเคโอเค
อ่า อย่างแบรนด์ดีวอลเนี่ยเป็นแบรนด์ของอเมริกา
ครับผม ครับผมอืม
นะครับแล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ไม่ต้องไม่ต้องมีน้ำมัน
ครับผม ครับ ครับพี่
นะครับเสียบปุ๊บตัดเลย
ครับผมโอ้โหพี่ดิ้งผมบอกเลยนะว่าแบบดูทันสมัยนะพี่
นะครับ อ่า ทันสมัยทันสมัยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อุปกรณ์ gadget ดีมากๆนะครับ
นะแต่ละชิ้นแต่ละอย่างนะ ครับผมไม่ต้องไปแบบว่าโอ้โหไปเติมน้ำมันไปดึงแล้วก็ไปตัดไปให้มีมีควันมีอะไรเงี้ย
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ใช้แบตเตอรี่หมดแล้วครับ
มีเสียงดัง ครับผมเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแม้แต่แบบสายช่างนี่ก็มีหมดเหมือนกันนี่ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับผมโอเคก็อย่างที่บอกนะมีหลากหลายแบรนด์นะพี่นะ
ใช่ครับมีหลายแบรนด์แล้วก็มีวอกกี้มีวอกกี้อเมริกาเหมือนกันนะครับตัดแต่งกิ่งนะฮะ
อ่าให้เลือกกัน ครับผม อ่า
ก็ไว้เล็มนู่นนี่นั่นก็ใช้แบตเตอรี่หมดแล้ว
ครับผม นี่ก็สำหรับเหมาะกับคนเมืองมากๆเลยนะรวมไปถึงแบบว่าอ่าเกษตรกรมือใหม่ทั้งหลายนะครับผมนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ มีทุกอย่างครับ
อุปกรณ์อุปกรณ์โอ้โหครบหมดเลย
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าด้านหน้ามีอีกอ่าด้านหน้า
อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าบูธนิดนึงฮะพี่ไหนๆมาแล้ว มาเลยฮะตามตามตาม ครับผม
ครับ
ตามฮะ
เมื่อกี้ที่เราบอกว่ามากกว่าเนี่ย
ครับพี่
มากกว่าเนี่ยคืออย่างยกตัวอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ
ครับผม คุณแม่ครับนิ่มมากครับผมใส่นี่เบามากฮะ ตามมาเลยฮะ
อ่า
มาดูหน้าร้านกันไปเลยดีกว่านี่
อ่าอันนี้ครับ
อันนี้ก็โซคือ
อันนี้คือวัสดุปลูก
อ่าโอเค
ถ้าคุณเอ็กซ์เห็นทั่วๆไปเนี่ย
ครับพี่
วัสดุปลูกของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น peat moss ที่ปลูกทั่วไปแต่ของเราเนี่ยมากกว่ามากกว่ายังไง
อ่าฮะ ครับ ครับพี่ดิ้ง
เรามีลงลึก ดินปลูกสำหรับมะเขือเทศดินปลูกสำหรับแคนตัสดินปลูกสำหรับบอนไซอ่า
โอ้โห เดี๋ยวนะ ครับผม
ดินปลูกสำหรับดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็คือเฉพาะเจาะจงในพืชแต่ละชนิดเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับแต่ถ้าเป็นที่อื่นก็
อ๋อเพราะอย่าง ครับพี่
ทั่วไป
อ่าเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าพืชบางตัวเขาต้องการสารอาหารที่แบบไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ใช
และยิ่งเขาวิเคราะห์อะไรมาแล้วเขาคำนวณอะไรมาแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นซื้อไปปุ๊บจบเลยสมมุติว่าเฮ้ยผมอยากปลูกมะเขือเทศอ่ะปุ๊บสั่งเลย
่ อ่านี่เลยครับ
ชุดนี้ไปเลยอ่า
อ่า
เฮ้ยผมอยากปลูกอ่าอ่า
อยากปลูกกัญชา
ไอ้กัญชา
มีด้วย
มีโอ้โหนี่ก็เลือกได้ว่าตรงหลากหลายเลยนะพี่นะ
อ่ามีด้วย ใส่ใส่ดีป่ะครับ
ฮะพอมีบ้างฮะ โอเคนี่ครับก็เป็นแม้แต่ดินปลูกนะฮะแล้วนี่ก็เป็นพวกปุ๋ยต่างๆอ่าก็
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ฮะ Good Morning สีสันสดใสคือคือสะดุดตามากพี่เข้ามาใน FarmExpo สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย
คุณเองรู้ไหมว่าทำไมต้องสีสันขนาดนี้
ก็ยังงงเหมือนกันครับพี่
คือเราต้องการให้ คนเมืองหรือเกษตรกรเนี่ย
ครับผม ครับ
ให้มีความรู้สึกว่า เกษตรบ้านเราเนี่ย
ครับพี่
ไม่ไกลตัว
ครับผม
ผมเลยทำให้เกษตรมันมีความสนุก
อ่า
ในเรื่องสี เวลาเข้ามารู้สึกรู้สึกสนุก
ครับผมครับผม
รู้สึกใกล้ตัวมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็เลย
อืม
ก็เลยเอาทำเป็น full color มาเลย
ครับผมใช่ใช่คือคือสดใสมากก็คือเหมือนกับว่า
นะครับ
feel แบบเอ่อคือทำแล้วไปด้วยแล้วมีสีสันแล้วก็คือเหมือนกับสนุกในการทำเกษตรไปด้วยนะพี่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยสำหรับ Good Morning นะฮะใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะ คืออ่ะบูธอยู่ตรงไหนบอกนิดนึงพี่พี่นิ้ง
วันนี้บูธเราอยู่ที่ อี สิบ หรือว่าโซนที่ สามสิบแปด นะครับกลางกลางฮอลเลย
ครับผม ครับผม
กลางงานเลยนะครับ
โอเคก็ใครยังมีเวลานะฮะตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ขับรถมาน่าจะประมาณชั่วโมงก็มาถึงนะอย่าลืมนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วปิดสองทุ่มสำหรับ Good Morning นะฮะอุปกรณ์เกษตรเยอะแยะมากมายเลยใครที่กำลังอยากปลูกผักหรืออยากทำเกษตรอยู่นะฮะแล้วไม่รู้จะไปปรึกษาใครไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนแนะนำที่นี่ที่เดียวเลยฮะ Good Morning ครับเชิญกันมาได้เลยวันนี้โอ้โหสุดยอดเลยสงสัยเดี๋ยวจะต้องใส่รองเท้าคู่นี้เดินตลอดงานเลยพี่
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่นิ้งครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับพี่เอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหอย่าลืมแวะมานะครับอยู่ที่นี่เลยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะโอกาสน้อยมากแต่ก็ฝากไว้อีกนิดนึงถ้าสมมุติว่าใครเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมาไม่ทัน ทิ้งท้ายอีกนิดนึงพี่เข้าไปที่ไหนยังไงได้บ้างฮะ
เข้าไปที่ Good Morning ออนไลน์นะครับ
ครับผม
แอปเรามีกว่า สองหมื่น เอส เค ยูนะครับ
ครับผม
นึกถึงแอปที่เกี่ยวกับเกษตรนะครับนึกถึง
ครับ
Good Morning ครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็นึกถึง Good Morning แล้วฮะเพราะว่าอยู่ในหัวผมแล้วโอ้โหขอบคุณจริงๆครับพี่
ครับผม ขอบคุณคร
ครับผมัโอเคครับ
บครับสวัสดีครับ
อย่าลืมแวะมานะฮะโอเคครับอ่าพี่ป๊อปแท็กไปดูเดี๋ยวให้พาเดินดูอ่าโอเคทิ้งไลน์ให้
ครับ ครับ